สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้พูดถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนเอเชียนะครับ ก็กำลังจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายว่าจะได้ทีมไหนผ่านเข้าสู่ รอบสุดท้ายร่วมกับ ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ทีมชาติอิหร่านนะครับก็จะจะทราบผลในนะในช่วง FIFA Day ในเดือนมิถุนายนนี้แหละฮะ อ่าย้อนมาที่คลิปนี้นะครับก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับก็จะระเบิดแข่งขึ้นเป็นนัดที่สามนะครับเป็นนัดที่สามแล้วแหละ ก็ช่วงนึงก็ เตะกันมาแล้วสองนัดช่วง FIFA Day เดือนมีนาคมนะครับก็ตารางจะอยู่ในสไลด์ที่สองเดี๋ยวแอดมินจะเล่า สรุปตารางให้รับทราบนะครับ ก็เอากลุ่ม G ถึงกลุ่ม L ก่อนนะครับที่ที่พร้อม ที่จะดำเนินการแข่งขันแล้วส่วนกลุ่มบนนะครับ กลุ่ม A B C D E F ถึงถึง F นะครับกลุ่ม A ถึง F เนี่ยน่าจะรอ schedule ของ The Nation UEFA The Nation Cup อยู่ ยังไม่คลอดโปรแกรมออกมานะครับ แต่กลุ่มล่างเนี่ยพร้อมแล้ว พร้อมแล้วก็ว่ากันไปเลยเข้าสู่นัดที่สามนัดที่สี่ใน FIFA Day หน้านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับในภาพรวมเลยนะครับเวลนะครับเวลจะพบกับลิกเทนสไตน์นะครับ มาซิโดเนียเหนือนะครับ จะพบกับเบลเยียมนะครับนี่คือแมตช์แรกของเบลเยียมเลยครับพวกเควินเดอร์บอยแล้วก็ หลายๆท่านที่เราคุ้นเคยก็จะมาร่วมฟาดแข้งนะครับ แมตช์แรกของเบลเยียมเลยนะครับวันเสาร์ที่เจ็ดมิถุนายนนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้า ซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับซึ่งตรงกับวันศุกร์ แล้วก็ข้ามไปตีหนึ่งก็ขึ้นต่อวันเสาร์ คู่ต่อไปนะครับเวลาเดียวกันยิบรอลตาพบกับโครเอเชียนะครับโครเอเชียนี่ก็เป็นแมตช์แรกนะครับเป็นแมตช์แรก เอสโตเนียพบกับอิสราเอล แล้วก็นอร์เวย์พบกับอิตาลีนะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยโอ้ยถือว่าสุดมันเลยนะครับ ก็ อิตาลีพบกับ อิตาลีเนี่ยจะเป็นนัดแรกนะครับพบกับนอร์เวย์เนี่ยนอร์เวย์เนี่ยนำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่ มีหกแต้ม ส่วนอิตาลีนี่คือนัดแรกนะครับ ไม่อยากให้พลาดอีกนะครับอิตาลีนี่พลาดมาสองสมัยแล้วเป็นไปได้ยังไงพลาดมาแล้วแปดปีไม่ไม่มีชื่ออิตาลีในฟุตบอลโลกเลยเหมือนขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในรอบหกสิบปีเลยมั้งที่ ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกนะครับ คู่ต่อมานะครับสาธารณรัฐเช็กนะครับพบกับมอนเตเนโกรนะครับ ก็วันเสาร์ข้ามมาช่วงเวลาปกตินะครับบอสเนียนะครับพบกับซานมาริโน มอลตาพบกับลิทัวเนียนะครับขึ้นต่อห้าทุ่มแล้วแหละอืม คู่เอกนะครับอัลโดร่านะครับต้อนรับการมาเยือนของพี่ทูพี่สองนะครับ นำทัพอังกฤษมาเยือนนะครับ อังกฤษนี่นำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับไม่น่ามีปัญหานะครับเอาในแต่ละกลุ่มเอาแชมป์กลุ่มนะครับเข้ารอบ เข้ารอบอัตโนมัตินะครับส่วนที่สองก็ไปเพย์ออฟกันอีกทีหนึ่ง คู่ต่อไปนะครับออสเตรียนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้าพบกับโรมาเนียนะครับขึ้นต่อวันอาทิตย์แล้วแหละ ฟินแลนด์นะครับพบกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยมาแล้วครับพวกฟันไดพวกกาเฟนแบกก็มาแล้วครับพวกกักโปมาแล้วครับ ซึ่ง อาทิตย์ที่แล้วนำทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จนะครับ แล้วก็อัลเบเนียพบกับเซอร์เบียในคู่สุดท้ายนะครับนี่คือกลุ่มล่างทั้งหมดนะครับใน FIFA Day นัดที่สามนะครับ บางทีมก็เพิ่งนัดแรกนะครับอย่างเบลเยียมนัดแรกเนเธอร์แลนด์นัดแรกอิตาลีนัดแรกนะครับ มาลุ้นกันว่าทีม เขาเรียกว่าทีมเต็งจ๋านี่ผลงานจะดีหรือไม่นะครับ อังกฤษเนี่ยผ่านมาสองนัดแล้วก็ถือว่า ทีมที่เป็นคู่แข่งขันยังยังสู้ไม่ได้ยังสู้ไม่ได้ เจออันเดอร่านี่จะเป็นยังไงและอันเดอร่าเนี่ย เป็นทีม ถ้าที่อังกฤษนะครับ ก็ เลขหนึ่งกับเลขสิบว่างั้นเลย อันเดอร่ายังไม่มีแต้มนะครับลงแข่งสองนัดแพ้รวดนะครับอืมอ่าเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนนะครับผมอ่ะตามมาครับ อ่าตารางคะแนนนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับอยู่ที่สองนัดอ่าทั้งหกกลุ่มแล้วอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับน่าสนใจมากเลยครับโปแลนด์นะครับมีอยู่หกแต้มนะครับของกลุ่ม G นะครับ ตามด้วยฟินแลนด์นะครับสี่แต้มนะครับลิทัวเนียมีแต้มเดียวนะครับ เนเธอร์แลนด์นะครับ ที่จะลงแข่งใน นัดนี้นัดแรกนะครับจะเป็นเช่นไรนะครับนะโปรดติดตามนะครับ แล้วก็มอลตาเนี่ยยังไม่มีแต้มนะครับนี่คือของกลุ่ม G ในแต่ละกลุ่มเอาเอาแชมป์กลุ่มนะครับเข้ารอบอัตโนมัตินะครับ มาดูกลุ่ม H นะครับบอสเนียนะโอ้ได้หกแต้มนะครับชนะรวดเลย ตามด้วยโรมาเนียนะครับมีสามแต้มไซปรัสมีสามแต้มนะครับออสเตรียนะครับนี่คือนัดแรกของออสเตรียนะครับ แล้วก็ซานมาริโนยังไม่มีแต้มนะครับอืม กลุ่ม I นะครับนอร์เวย์นะครับ นอร์เวย์เนี่ยมีอยู่หกแต้มนะครับเนี่ย จะพบกับอิตาลีใน นัดนี้เป็นเช่นไรโอ้กระพริบตาไม่ได้ เอสโตเนียนะครับมีสามแต้มเท่ากับอิสราเอลนะครับสามแต้มแต่ก่อนอิสราเอลนี่อยู่เอเชียนะครับแต่ว่าด้วย ความไม่สงบทางด้านการเมืองก็เลยขอมาอยู่ที่ยุโรปดีกว่า ว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้ออกจากเอเชียนานแล้วล่ะครับหมายถึงว่าออกจากทวีปเอเชียขึ้นต่อยุโรปนี่นานนานมากแล้วอืม แล้วก็อิตาลีนะครับรอดูว่าจะมีแต้ม หรือเปล่าครับพบกับนอร์เวย์แล้วก็มอนโดล่านี่มอนโดวาขออภัยมอนโดวานี่ศูนย์แต้มนะครับ กลุ่ม J นะครับนอร์ทมาซิโดเนียนะครับมีสี่แต้มเท่ากับเวลนะครับสี่แต้ม คาซักเนี่ยสามแต้ม แล้วก็เบลเยียม เนี่ยจะลงแข่งนัดแรกก็นัดนัดนี้แหละก็อาทิตย์นี้แหละก็ก็ฟีฟ่านี้แหละฮะอืมลิกเตนสไตน์นะครับศูนย์แต้มนะครับแพ้รวดเลย อังกฤษนะครับมีหกแต้มนะครับโมพี่ทูทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากครับ อัลเบเนียสามแต้มลัตเวียสามแต้มเซอร์เบียยังไม่มีแต้มแล้วก็อัลเดร่าศูนย์แต้มแล้วไปพบกับ อังกฤษเนี่ย น่าจะเข้าทางอังกฤษเลยนะครับอืม กลุ่ม L นะครับ สาธารณรัฐเช็กนะครับมีหกแต้มมอนเตเนโกหกแต้มโครเอเชียเนี่ยเพิ่งจะลงฟาดแข้งใน ฟีฟ่านี้แหละอ่าเดี๋ยวรอรับชมนะครับว่าจะมีแต้มไหม หมู่เกาะแฟโรแล้วก็ยิบรอลตายังศูนย์แต้มอยู่ครับอืม นี่คือทั้งหมดนะครับสรุปทั้งหมดเลย อ่าก็เป็นกลุ่มล่างนะครับกลุ่ม G ถึงกลุ่ม L เป็นกลุ่มล่างอ่ะเอาให้ชมก่อนนะครับส่วนกลุ่ม A ถึงกลุ่ม กลุ่ม K เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าแอดมินได้ ข่าวสารดีๆจะเร่งทำสรุปให้เลยนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ